สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวบิวกะสิมาเว้าเรื่อง KETA นะครับผม การเข้ามาเกาหลีนะครับผม โดยการลงทะเบียน KETA นะครับผม พี่น้องต้องใจเย็นๆ ก่อนนะครับผม การมาเที่ยวในเกาหลีเนี่ยครับผม มันมาได้อยู่แล้วแหละ ถ้าเฮาไปลงทะเบียนก่อนนะครับผม เพราะว่าการจะมาเที่ยวในเกาหลีในแบบเก่าเนี่ยบ่ได้แล้วนะครับผม คือเก่าน่ะมันบ่ได้นะครับผม มันต้องไปลงทะเบียน มันต้องไปกรอกข้อมูลทุกอย่างนะครับผม เพื่อให้ทางไอ้เกาหลีนั้นตรวจสอบนะครับผม ให้เฮามีสิทธิ์ที่จะเข้ามาเที่ยวด้วยได้ โดยที่บ่ต้องห่วง บ่ต้องกังวลอิหยังนะครับผม บ่ว่าสิเป็นการที่เฮาฉีดวัคซีนแล้ว หรือการที่เฮามีจุดประสงค์ที่จะมาเที่ยวอีแท้นะครับผม การลงทะเบียนนะครับผม ลงง่ายๆ ด้วยตัวคุณเองนะครับผม บ่ต้องไปจ้างผู้ใดนะครับผม บ่ต้องไปอันนี้ผู้ใดเลยนะครับผม ลงง่ายๆ แค่คุณไปโหลดแอปมานะครับผม แอปพลิเคชันนะครับผม เห็นบ่ KETA นะครับผม เข้าไปใน Play Store นะครับผม เข้าไปใน Play Store โหลดมานะครับผม โหลดมาแล้วก็ลงทะเบียนอยู่ในนั้น แค่ปลายนิ้วเจ้าเนี่ย เจ้าก็ลงทะเบียนได้แล้วนะครับผม ผู้ใดอยากมาเที่ยวอีแท้นะ ลงทะเบียนไว้ซะนะครับผม ก่อนที่จะทำการบินนะครับผม ก่อนที่จะเดินทางมาเกาหลีเนี่ย อย่างน้อย 24 ชั่วโมงนะครับผม เจ้าไปลงทะเบียนไว้เลยนะครับผม แต่อันดับแรก พวกคุณต้องมีพาสปอร์ตก่อนนะครับผม ถ้าจะมาเที่ยวต้องมีพาสปอร์ตนะครับ ไปทำพาสปอร์ตไว้ซะนะครับผม แล้วก็ไปลงทะเบียนไว้นะครับผม อย่างน้อย 24 ชั่วโมงก่อนบินนะครับผม ถ้าผ่านแล้วก็ได้มาเที่ยวในเกาหลีนะครับผม บ่ต้องไปเสียผู้ใดนะครับผม บ่ต้องไปเสียเงินให้ผู้ใดนะครับผม เฮ็ดเองนะครับผม โดยปลายนิ้วเจ้าของนะครับผม บ่ต้องไปจ้างไผนะครับผม แค่มันสิมีค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมประมาณ 200 กว่าบาท 200 300 นี่ละนะครับผม บ่เสียหายนะครับผม ไปลงทะเบียนไว้นะครับผม กำหนดของมันน่ะ กำหนดถ้าเจ้าผ่านระบบ KETA นะ มันใช้ได้ 2 ปีนะครับผม เจ้าสิบินเข้าบินออกเกาหลีจักเทื่อก็ได้ บ่จำกัดนะครับผม แต่ว่าถ้าเจ้าผ่านแล้วนะครับผม เจ้าไปซื้อตั๋วซื้อหยังเครื่องบินเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เจ้าบินไปเกาหลีนะ เจ้าต้องไปพ้อ ตม. เกาหลีอีกเทื่อนึงนะครับผม เข้าใจตรงกันเนาะ อย่าไปเสียเงินนะครับผม เด้อ